รถไฟความเร็วสูงสายใต้กรุงเทพมหานครหัวหินและต่อขยายไปจนถึงสุราษฎร์ธานี ในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของระบบคมนาคมขนส่งของประเทศไทย ที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน เพราะเส้นทางสายนี้ไม่เพียงแต่จะเชื่อมกรุงเทพมหานคร เข้ากับหัวหินเมืองตากอากาศยอดนิยมของคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้น แต่ยังขยายต่อไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองศูนย์กลางของภาคใต้ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้นี้เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่รวดเร็ว ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปหัวหินหรือไปสุราษฎร์ธานีต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ไม่ว่าจะโดยรถยนต์หรือรถไฟทางไกล แต่เมื่อมีรถไฟความเร็วสูงเข้ามา เวลาการเดินทางก็ถูกย่นลงอย่างมหาศาล ทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและประหยัดเวลา รถไฟความเร็วสูงสายใต้ในเฟสแรกเริ่มจากกรุงเทพมหานคร ไปหัวหินโดยสถานีหลักๆที่ตั้งอยู่ในเส้นทางจะถูกออกแบบให้ทันสมัยและมีความสะดวกสบายเช่นเดียวกับมาตรฐานสากล แต่ที่ทำให้ผู้คนตื่นเต้นมากที่สุดคือการต่อขยายเส้นทางไปจนถึงสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูการเดินทางใหม่ๆที่เชื่อมภาคใต้เข้าสู่เครือข่ายความเร็วสูงของประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อมองจากมุมเศรษฐกิจรถไฟความเร็วสูงสายใต้ถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ เพราะหัวหินเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยรีสอร์ท โรงแรมและสถานที่พักผ่อนระดับโลกการที่นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร หรือนักลงทุนจากต่างประเทศสามารถเดินทางมาได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง จะทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวขยายตัวมากขึ้น ในขณะเดียวกันสุราษฎร์ธานีเองก็ถือว่าเป็นเมืองประตูสู่เกาะสมุย เกาะพะงันและเกาะเต่าการมีรถไฟความเร็วสูงไปถึงสุราษฎร์ธานีจะช่วยให้การท่องเที่ยวทางทะเลเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้น สิ่งที่หลายคนสนใจคือความเร็วและความสะดวกสบายของรถไฟขบวนนี้ รถไฟความเร็วสูงสายใต้จะมีความเร็วสูงสุดที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง และหากต่อไปจนถึงสุราษฎร์ธานีก็จะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากการเดินทางแบบเดิมที่อาจต้องใช้เวลามากกว่า แปด ชั่วโมง นี้จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนจำนวนมากรอคอยการเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก การออกแบบของสถานีตามเส้นทางก็น่าสนใจไม่น้อย สถานีหัวหินถูกออกแบบให้ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมดั้งเดิมและความทันสมัย โดยยังคงเอกลักษณ์ของหัวหินไว้ แต่เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาขณะที่สถานีสุราษฎร์ธานีจะถูกสร้างให้มีความเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค รองรับผู้โดยสารทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก อีกจุดสำคัญของโครงการนี้คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม รถไฟความเร็วสูงถือเป็นระบบขนส่งที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนต่ำกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์หรือเครื่องบิน การเปิดใช้เส้นทางนี้จึงช่วยลดปริมาณการปล่อยมลพิษ และยังส่งเสริมการเดินทางที่ยั่งยืนในระยะยาว เป็นการพัฒนาที่ไปพร้อมกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการลงทุนใหม่ๆในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมใหม่ศูนย์การค้าหรือแม้กระทั่งการพัฒนาเมืองใหม่ตามแนวเส้นทาง ความเจริญจะกระจายออกไปจากกรุงเทพมหานคร และหัวเมืองใหญ่สู่พื้นที่ต่างๆของภาคใต้ทำให้คนท้องถิ่นมีโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ในเชิงสังคมรถไฟความเร็วสูงสายใต้ยังช่วยสร้างความใกล้ชิดระหว่างภูมิภาค คนในกรุงเทพมหานครสามารถเดินทางไปพักผ่อนที่หัวหินหรือสุราษฎร์ธานีได้บ่อยขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลา ขณะเดียวกันคนในภาคใต้ก็สามารถเข้ามาทำงานหรือเรียนต่อในกรุงเทพมหานคร ได้สะดวกขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทั้งทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติการมีรถไฟความเร็วสูงไปถึงหัวหินและสุราษฎร์ธานีถือเป็นเรื่องที่น่าดึงดูดอย่างมาก เพราะไม่จำเป็นต้องเดินทางด้วยเครื่องบินหรือรถบัสที่ใช้เวลานานอีกต่อไป สามารถขึ้นรถไฟจากกรุงเทพมหานครแล้วตรงไปยังเมืองท่องเที่ยวได้เลย ทำให้การท่องเที่ยวภาคใต้ของไทยเป็นที่นิยมมากขึ้น และแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ดียิ่งขึ้น แม้โครงการนี้จะเต็มไปด้วยความหวัง แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายทั้งในเรื่องขององค์การก่อสร้างการลงทุนและการจัดการตารางการเดินรถที่ต้องมีประสิทธิภาพสูง อย่างไรก็ตามด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในพื้นที่ความสำเร็จของโครงการนี้ก็ใกล้จะเป็นจริงในปี สองพันยี่สิบหก เมื่อมองไปข้างหน้า รถไฟความเร็วสูงสายใต้จะไม่ใช่เพียงการเดินทางที่รวดเร็วเท่านั้น แต่จะเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาประเทศไทยสู่อนาคต การเชื่อมโยงเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวและเมืองเศรษฐกิจเข้าด้วยกันจะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางที่มีคุณภาพสูง นี่จึงไม่ใช่เพียงการสร้างรถไฟความเร็วสูง แต่คือการสร้างอนาคตของการเดินทาง การสร้างเศรษฐกิจใหม่และการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้ยืนเคียงข้างกับประเทศพัฒนาแล้วในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้การเปิดให้บริการของรถไฟความเร็วสูงสายใต้ กรุงเทพมหานครหัวหินและต่อขยายถึงสุราษฎร์ธานีจะเป็นอีกหนึ่งบทสำคัญในประวัติศาสตร์การคมนาคมของไทย และจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้คนได้สัมผัสกับการเดินทางที่รวดเร็ว ทันสมัยและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อน